ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ Official เป็นที่เรียบร้อยเลยครับสำหรับเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดสโมสรในศึกฟุตบอล M150 แชมเปี้ยนชิพครับหรือไทยลีก 2 ประกาศคว้าตัวเจ้าคอปเตอร์ธัชนนท์เข้ามาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยเลยครับโดยค้างคาวมหากาฬครับยังคงเสริมแกร่งอย่างต่อเนื่องครับล่าสุดได้ประกาศยืนยันผ่านทางแฟนเพจของสโมสรทีมเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดครับได้ทำการสู่ขอคอปเตอร์ครับมิดฟิลด์พันดุจากจังหวัดสงขลาเข้ามาร่วมวังค้างคาวเพื่อสู้ศึกไทยลีก 2 ซีซั่น 2021 เป็นที่เรียบร้อยเลยครับโดยสำหรับเจ้าคอปเตอร์ครับกองกลางวัย 24 ปีครับเป็นสายเลือดลูกหนังโดยกำเนิดครับเพราะเขาเป็นลูกชายของธวัชชัยครับอดีตปีจรวดระดับตำนานของจังหวัดสงขลาครับธนาคารกรุงเทพสโมสรตำรวจและยังเป็นผู้เล่นทีมชาติไทยในยุค 80 อีกด้วยครับโดยมิดฟิลด์เท้าซ้ายรายนี้ครับเริ่มต้นเส้นทางกับนักฟุตบอลสโมสรอาร์มี่ยูไนเต็ดในปี 2015 ครับซึ่งณขณะนั้นครับเจ้าตัวมีเพียงอายุแค่ 18 ปีครับก่อนจะย้ายไปอยู่กับการท่าเรือ FC ในปี 2017 และถูกชลบุรี FC กระชากยืมตัวไปใช้งานในปี 2017 ในลีกที่ 2 ตลอดระยะเวลา 1 ปีครึ่งกับทัพฉลามชลครับเขาได้ลงสนามในศึกไทยลีกไปเพียงแค่ 7 เกมเท่านั้นครับ ทั้งนี้ครับเส้นทางอาชีพของเจ้าตัวไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดครับเนื่องจากเจ้าคอปเตอร์ครับยังโดนเด้งออกจากทีมการท่าเรือ FC ครับเพราะไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมครับก่อนที่สุดท้ายครับเจ้าตัวจะมาลงเอยและเฉิดฉายกับทีมตราด FC ครับโดยมีคู่ขาอย่างพิชิตใจใจบุญครับคอยเป็นตัวเก็บกวาดบอลให้ครับซึ่งหลังจากประสบความสำเร็จกับตราด FC ครับมิดฟิลด์รายนี้ครับเขามุ่งเข้าสู่ทัพสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับก่อนจะโดนปล่อยตัวยืมตัวไปเป็นกำลังหลักสำคัญกับทางด้านนครราชสีมามาสด้า FC ครับและหลังจากจบฤดูกาล 2020 ครับทางด้านธัชนนท์ครับก็โดนทางสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับประกาศยกเลิกสัญญาสุดท้ายครับเจ้าตัวจึงต้องมองหาบ้านหลังใหม่ครับจนมาได้ลงเอยปักหลักกับสโมสรใหม่อย่างทางด้านเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดที่ทำการรับการเปิดตัวเจ้าคอปเตอร์มาเป็นส่วนหนึ่งของทีมครับไม่ว่าก่อนหน้านี้ครับเจ้าตัวจะตกเป็นข่าวกับทางด้านปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ตามครับและทั้งนี้ครับทางด้านเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดครับทีมน้องใหม่ในศึกฟุตบอลไทยลีก 2 ครับภายใต้การคุมทัพของเซอร์เด็ดครับได้ทำการเปิดตัวผู้เล่นใหม่หลายรายเลยครับอาทิเช่นทางด้านโจนาธานเนสครับอาร์ตยอมฟิลิปโปซายานครับเรนโดอาซัมเซาสิงห์ทวีชัยไคออนจิตปัญญาที่สุดมาตินสตูเบอร์และผู้เล่นรายล่าสุดก็คือเจ้าคอปเตอร์ธัชนนท์ครับสำหรับเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดครับ ความเคลื่อนไหวของสโมสรกิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ดทีมชั้นนำในของศึกฟุตบอลไทยลีก 1 ประจำฤดูกาล 2021 ครับที่เพิ่งต่อสัญญากับทางด้านมาริวยูโรกีเอสโค้ชชาวมาซิโดเนียออกไปเป็นเวลา 3 ปีครับโดยล่าสุดครับกิเลนผยองครับยังทำการต่อสัญญาเจ้านัทฤทธิพรหวานชื่นแนวรุกสารพัดประโยชน์วัย 25 ปีของสโมสรออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโดยยังไม่มีการรายงานครับว่าสัญญาฉบับใหม่ของนักเตะจามจุรียูไนเต็ดรายนี้มีระยะเวลาของสัญญาเท่าไหร่ครับและสำหรับฤทธิพรหวานชื่นครับเกิดและเติบโตที่จังหวัดสงขลาครับก่อนเข้ามาเรียนที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยในเวลาต่อมาครับและศึกษาต่อในระดับวิทยาวิทยาลัยที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับทำให้ได้เล่นฟุตบอลระดับสโมสรกับจามจุรียูไนเต็ดก่อนจะถูก SCG เมืองทองยูไนเต็ดดึงตัวมาร่วมทีมเมื่อปี 2017 ครับและทั้งนี้ครับเจ้าตัวยังไม่สามารถขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ได้ครับทำให้ถูกปล่อยยืมตัวไปเล่นให้กับสโมสรโปลิศเทโร FC ในปี 2017 ครับก่อนที่จะได้โอกาสกลับมาเล่นให้กับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดในช่วงสั้นๆเมื่อปี 2019 และถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับอีก 2 สโมสรในช่วงปีที่ผ่านมาครับกับทั้งอุดร FC ในลีกรองและช้างศึกยุทธศรีหรือสุพรรณบุรี FC โดยมีสถิติการลงสนามในศึกไทยลีกทั้งหมด 5 นัดทำได้ 1 ประตูครับสำหรับทางด้านฤทธิพร หวานชื่นหรือเจ้านัทครับ ค้างคาวไฟหรือสุโขทัย FC ครับคว้าตัวอดีตดาวยิงของสุพรรณบุรี FC เข้ามาเสริมเกมรุกลุยฤดูกาล 2021 เลยครับโดยทางด้านสุโขทัย FC ครับทีมในศึกฟุตบอลไทยลีก 2 ครับภายใต้การคุมทัพของทางด้านเดนิสอาเมโตครับกุนซือใหม่ป้ายแดงทำการเปิดตัวทางด้านนิโคลัสเลนโดเบเลสครับของหน้าชาวอาร์เจนตินาเข้ามาเสริมทัพเพิ่มอีกหนึ่งรายครับเพื่อเตรียมลุยศึกฤดูกาล 2021 อย่างเป็นทางการในโควต้าผู้เล่นต่างชาติครับโดยกองหน้าวัย 30 ปีครับเริ่มต้นเล่นฟุตบอลกับสโมสรทางด้านฮูลันกันครับในประเทศบ้านเกิดครับต่อมาในฤดูกาล 2014 ครับได้ย้ายมาเล่นในทวีปเอเชียกับทางด้านวอลิเวอร์ FC ในประเทศสิงคโปร์ครับโดยเจ้าตัวครับทำผลงานได้อย่างน่ายอดเยี่ยมครับพาทีมคว้าแชมป์ทางด้านเอสลีกรวมถึงคว้านักเตะรางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมอีกด้วยครับและหลังจากนั้นครับได้ย้ายไปเล่นหลายสโมสรในทวีปเอเชียครับอาทิเช่นทางด้านนอร์ทอีสต์ยูไนเต็ดครับสุพรรณบุรี FC นิโคลีซับบีลันครับเฟนดันยูไนเต็ดอีกทั้งยังเคยผ่านการค้าแข่งในทวีปยุโรปกับทีมทางด้านไฮดุนที่ประเทศโครเอเชียครับและทางด้านเบเลนเดเซ่ครับโปรตุเกสและทั้งนี้ครับฤดูกาลล่าสุดครับเล่นกับสโมสรทางด้าน PSS ซาลีมันครับในประเทศอินโดนีเซียเมื่อปี 2020 อีกด้วยเลยครับสำหรับทางด้านนิโคลัสเลนันโดเลเบสครับ ช้างศึกยุทธาถีครับบรุกยืม2แข้งจากเมืองทองยูไนเต็ดสู้ศึกฤดูกาล 2021 ครับโดยทางด้านสุพรรณบุรี FC ครับสโมสรในศึกโตโยต้าไทยลีกครับยืมตัวทางด้านชยพล ทรัพย์มาเบกขวาและเสียนัทสุทธิศักดิ์กองหน้า2แข้งจาก SCG เมืองทองยูไนเต็ดมาร่วมทีมด้วยสัญญา 1 ปีเพื่อลุยลีกสูงสุดฤดูกาล 2021 ครับและเมื่อช่วงเย็นวันที่ 23 มิถุนายนที่ผ่านมาครับช้างศึกยุทธาถีสุพรรณบุรี FC ครับเปิดตัวนักเตะใหม่อีก2รายครับที่ยืมตัวมาจาก SCG เมืองทองยูไนเต็ดได้แก่เจ้าบอสชยพล ทรัพย์มาครับแบ็คขวาที่เคยยืมตัวมาใช้งานเมื่อเลกที่ 2 ของฤดูกาลที่ผ่านมาครับได้ฝากผลงานไว้ด้วยการลงเล่นเป็นสนามทั้งสิ้น 12 เกมครับโดยออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทั้งหมด 10 เกมด้วยกันครับและอีกรายครับก็คือเจ้าคิงเสียนาสุทธิศักดิ์ครับกองหน้าจากรั้วกิเลนเหมือนกันครับดีกรีเยาวชนทีมชาติไทยอยู่ 23 ครับและมีประสบการณ์กับหลายสโมสรไม่ว่าจะเป็นทางด้านพัทยายูไนเต็ดไทยฮอนด้าอุดรธานี FC และเมืองทองยูไนเต็ดทีมต้นสังกัดของเจ้าตัวเองครับโดยทั้งคู่จะลงมาเล่นให้กับสุพรรณบุรี FC ในสัญญายืมตัว 1 ฤดูกาลเต็มๆครับ ธีรศิลป์แดงดาครับกองหน้าคนสำคัญของทางด้าน BG ปทุมยูไนเต็ดครับเปิดใจผ่านทางด้านสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียครับก่อนนำทีมประเดิมลงสนามในศึก AFC แชมเปี้ยนลีก 2021 รอบแบ่งกลุ่มเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรครับโดยกองหน้าวัย 33 ปีครับย้ายมาจากทางด้านชิมิสุเอสพลัสใน J1 ลีกวันครับมาอยู่กับเดอะเรบบิทในช่วงเลกที่ 2 ครับก่อนมีส่วนช่วยทีมคว้าแชมป์โตโยต้าไทยลีกครั้งแรกมาครองครับและยังได้สิทธิ์เข้ามาลุยในเอเชียรอบแบ่งกลุ่มเป็นครั้งแรกด้วยครับและสิ่งที่สำคัญครับยังถูกรับเลือกให้เป็นเจ้าภาพเช่นเดียวกับอีก 2 ทีมตัวแทนของไทยอย่างการทางด้านการท่าเรือ FC และราชบุรีมิตรผล FC ครับ และทั้งนี้ครับอดีตกองหน้าของ SCG เมืองทองยูไนเต็ดครับยังกล่าวถึง AFC ด้วยครับว่าแน่นอนครับว่าการเล่นในบ้านเป็นข้อได้เปรียบครับกับสภาพอากาศและสนามที่เราคุ้นเคยดังนั้นครับมันเป็นข้อได้เปรียบแต่ผมยังเชื่อว่าเมื่อคุณเล่นใน ACL มันไม่มีเกมที่ง่ายแน่นอนครับแต่การคว้าแชมป์ไทยลีกก็ช่วยเรามีความมั่นใจในเกมระดับสูงครับในการสู้กับบรรดาคู่แข่งที่มีคุณภาพอีกมากมายครับสำหรับธีรศิลป์แดงดาครับ โดยความเคลื่อนไหวของทางด้านลูเบนสุนทรัพย์ครับดาวเตะกองหน้าวัยเพียง 19 ปีครับซึ่งเป็นพี่ชายแท้ๆของจูดเบลครับกองหน้าดาวรุ่งลูกครึ่งไทยอังกฤษของสโมสรเชลซีครับที่เดินทางจากประเทศอังกฤษมาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและอยู่ระหว่างการกักตัวตามมาตรการป้องกันโควิด -19 ครับ และล่าสุดครับทีมข่าวเว็บไซต์หนึ่งครับได้รับรายงานว่าทางด้านลูเบนจะออกจากที่กักตัวและเตรียมเข้าทดสอบฝีเท้ากับสโมสรชื่อดังในระดับไทยลีก1ที่กรุงเทพมหานครในวันที่ 10 กรกฎาคมนี้และซึ่งหากไม่ได้รับการเซ็นสัญญากับสโมสรดังกล่าวครับก็เตรียมเดินทางต่อไปเทสกับทีมชื่อดังอีกทีมหนึ่งครับที่มีถิ่นฐานอยู่ในภาคอีสานครับในช่วงหลังกักตัวจากนั้นครับโดยเจ้าตัวหวังว่าจะทดสอบฝีเท้าไปอย่างลุล่วงด้วยดีครับเพื่อเสร็จสิ้นกระบวนการเซ็นสัญญาภายในเดือนกรกฎาคมนี้ครับที่จะมีการเปิดตัวฤดูกาลไทยลีกที่จะเกิดขึ้นครับ และสำหรับลูเบนสุนซับเบลครับเริ่มต้นเล่นที่อะคาเดมี่ของทางด้านสวีดอนทาวน์ในลีกของทางด้านลีกวันของอังกฤษครับมีคุณแม่เป็นคนไทยจากนั้นได้รับการสนใจจากเชลซีครับให้ซ้อมด้วยเป็นเวลา 6 เดือนครับแต่ไม่รับการเซ็นสัญญาอาชีพเหมือนกับน้องชายอย่างจูดเบลจึงย้ายไปเล่นในกับบริสตอลซิตี้ในเดอะแชมเปี้ยนชิพก่อนที่ย้ายมาเล่นในลีกทางด้านดิวิชั่น 6 ของประเทศอังกฤษกับทางด้านมันเบลวิลลี่ตอดีในเวลาต่อมาครับและเดินทางเข้ามาทดสอบฝีเท้ากับทีมในประเทศไทยในซีซั่นนี้ครับสำหรับทางด้านลูเบนสุนซับเบลครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ